สวัสดีค่ะ ก็วิว Wimonporn จาก Spacebar Zine หรือว่า Spacebar Design Studio นะคะ วันนี้เราก็มาเปิดบูธในนามของ Hop นะคะ ก็ขอบคุณ Hop ที่ชวนมาค่ะ วันนี้เราเอาพวก zine ใหม่ที่เราจะไปจำหน่ายที่จำหน่ายและจะแสดงที่ไทเป Art Book Fair แล้วก็บางกอก Art Book Fair มาให้ชมค่ะ ก็จะมีเซตนี้นะคะ เซตนี้จริงๆแล้วเขาเรียกว่า mook คือคนญี่ปุ่นเรียกมันว่า M O O K mook ก็คือเป็น magazine box แต่ว่าจริงๆ คือไอเดียเรา inspire มาจากเขา แล้วก็เราทำกับน้องป่าน Julie Baker and Summer ค่ะ ที่เขาจัดนิทรรศการที่ญี่ปุ่นแล้วเราก็เอาต้นฉบับจากนิทรรศการเนี่ย เอามา layout แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยค่ะ โดยออกมาเป็นกล่อง mook ที่ประกอบไปด้วยโปสเตอร์ค่ะ แก้วแล้วก็ zine หนึ่งเล่มค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถัดมาจะมีเล่มที่เป็น zine เดิมนะคะ zine เล่มนี้จะเป็นแบบเหมือนรวมทุกงานเลยค่ะของสตูดิโอที่ทำมาเกี่ยวกับ zine นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า ค่ะ แล้วก็คือก่อนโควิดนั่นเองค่ะ โดยข้างในก็จะเล่าเกี่ยวกับ Art Book Fair หลายที่ที่ไปหลายประเทศนะคะ แล้วก็ศิลปินที่เราเจอร้านหนังสืออิสระในประเทศต่างๆ ค่ะ การเปิดบูธแล้วก็ culture ของผู้อ่านในแต่ละประเทศที่แตกต่างกันค่ะ อันนี้ก็ยังมีขายอยู่ค่ะ
อันนี้ปีหนึ่งหรือว่าอะไรฮะ
อันนี้สามปีค่ะ สิบเจ็ด
สามปี
สิบแปด สิบเก้า ค่ะ
จำได้ไหมว่าไปมากี่ art festival แล้วเนี่ย
น่าจะปีหนึ่งจริงๆอ่ะปีหนึ่งไปได้ไม่เยอะหรอกค่ะ ไปได้ประมาณสองสามสองสาม Art Book Fair ประมาณเนี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในแบบในโซนโซลไทเปโตเกียวประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ถัดมาพวกนี้ก็จะเป็น zine showcase ค่ะ จริงๆ คือมีทั้งของเพื่อนๆเราที่เป็นชาวสิงคโปร์ฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยแล้วก็จะมี zine เล่มขายดีของเรา โดยที่เราอ่ะตั้งใจเลือกเฉพาะ photo zine หรือว่า zine ที่เกี่ยวกับรูปถ่ายมาให้ชมกันค่ะ
ไปดูงาน art มาบ่อยๆแล้วประทับใจงานไหนไหม
ประทับใจที่สุดจริงๆก็คือชอบบางกอก Art Book Fair เพราะว่าก็เป็นของบ้านเราเนาะแล้วก็เป็นที่ที่เปิดให้ศิลปินเนี่ยได้ทำงานแทบจะเป็นงานแรกๆที่เป็น Art Book Fair แรกของเราค่ะ แล้วก็ถ้าพูดถึงต่างประเทศก็จะประทับใจโตเกียว Art Book Fair สุดเพราะว่าโตเกียวมันแบบศูนย์รวมของคนรักงานศิลปะ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของงานกระดาษค่ะ โตเกียวก็จะขึ้นชื่อ แล้วก็มีศิลปินที่หลากหลายมากๆค่ะ
เราเห็นสิ่งอะไรดีๆใน art book fair ของต่างชาติว่าเออมันน่าสนใจที่บ้านเราควรจะทำ
อืมจริงๆเรา Art Book Fair แต่ละที่สิ่งที่แตกต่างกันคือเราจะเห็นพวก culture ของการอ่านนะคะ เช่นในบ้านเราเนี่ยเราอาจจะยังเดินแล้วรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้คุ้นหน้าคุ้นตาเห็นศิลปินคนเดิมมาเปิดบูธอะไรเงี้ยแต่ถามว่าในปีหลังๆอ่ะเราก็เริ่มเห็นมีนักศึกษามีอะไรเข้ามาบ้างแล้ว ในขณะที่โตเกียวเขาทำมาก่อนประมาณสิบปีอะไรแบบเนี้ยมันทำให้ตัวงานอ่ะเราบางทีเราเห็นแบบพนักงานออฟฟิศ นักเรียนธรรมดาหรือแม้แต่ครอบครัวเล็กๆ ที่เขาทำแบบ Family Zine ของตัวเอง ซึ่งแบบเราอาจจะยังเห็นได้น้อยในบ้านเราอะไรเงี้ยแต่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องของระยะเวลาการเรียนรู้อะค่ะ ก็คือจริงๆในไทยเองเราก็เริ่มเห็นมากขึ้นแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ได้ค่ะ